ใหม่ CALLOMAG ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นวัตกรรมการดูแลข้อและกระดูกแบบ สาม มิติ มาพร้อมผลลัพธ์ที่เหนือกว่า มิติที่ หนึ่ง หยุดอาการปวด โดยไม่ต้องพึ่งการใช้ยาแก้อักเสบแม้แต่นิดเดียว มิติที่ สอง ฟื้นฟูข้อต่อให้แข็งแรง ให้กลับมาใช้งานได้ดีตามปกติอีกครั้ง มิติที่ สาม เสริมพลังป้องกัน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และยังช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้มีความแข็งแรง อุดมไปด้วยสารอาหารทรงพลังเปี่ยมคุณประโยชน์ได้แก่ แคลเซียม แอล-ทรีโอเนต สกัดมาจากข้าวโพด เป็นแคลเซียมชนิดที่ละลายน้ำได้ดีมาก สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ดูดซึมได้ดีกว่าแคลเซียมทั่วไปถึง ห้า เท่า จึงทำให้ไม่ตกตะกอนค้างในไต ทั้งยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในกระดูกและกระดูกอ่อน และสร้างน้ำหล่อลื่นไขข้อได้ดีอีกด้วย แมกนีเซียม แอล-ทรีโอเนต จากผลไม้หลายชนิด ช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบหัวใจและหลอดเลือด ลดการเกิดภาวะหลอดเลือดตีบตัน ช่วยลดอาการซึมเศร้าและอาการเครียด ช่วยป้องกันการสะสมของแคลเซียมตามอวัยวะต่างๆ ช่วยยับยั้งการเสื่อมของเซลล์ ทำให้เซลล์มีอายุนานขึ้น โดยที่แมกนีเซียมแบบอื่นทำไม่ได้ คลอโรฟิลล์จากสาหร่ายคลอเรลล่า ช่วยกำจัดสารพิษตกค้าง กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่เกิดจากลำไส้ไม่ดี หรือกลิ่นที่เกิดจากโรคกระเพาะ กลิ่นจากแบคทีเรีย ช่วยปรับสมดุลของระบบในร่างกาย และช่วยเพิ่มภูมิต้านทาน CALLOMAG สกัดจากพืชร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้ที่ทานเจและมังสวิรัติทานได้อย่างวางใจ เพียงทานหนึ่งแคปซูลพร้อมอาหารเช้าเย็น จบทุกปัญหาการเสื่อมของกระดูก เต็มที่ได้ทุกกิจกรรม ใช้ชีวิตดังใจต้องการด้วย CALLOMAG